สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะมาเปรียบเทียบ นะสเปคนะระหว่างเจ้า MU-X 1.9 Ultimate ของเรานะเปรียบเทียบกับ Highlander 1.9Z นะ เกียร์ธรรมดานะจะเป็นยังไง นะของเราเหมือนกันนะสมัยก่อน แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆเปรียบเทียบกันว่ามันมีอะไรแตกต่างกันบ้าง จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เจอเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ แม่งแต่ก็ต้องโดนดราม่าอีกแล้วนะนี่ว่า มึงเทียบกันได้ไงรถคนละประเภทคนละราคานะ แต่ก็อยากจะเปรียบเทียบนะ เพราะว่าไอ้คัน นี่ ถือว่าคันขวามือของเราสีดำเนี่ยเป็นคันของเราที่เราปล่อยไว้แล้วนะ แล้วก็มาเอาเจ้า MU-X สีน้ำเงินนี้ นะก็อยากเปรียบเทียบสเปคคร่าวๆว่า มันแตกต่างยังไง นะ พอดีพูดไปหลายคลิปแล้วนะนี่มาดูแบบสเปคข้อมูลกันมั่งนะว่าจุดที่มันแตกต่างเนี่ยมันมีอะไรบ้าง นะสำหรับคนที่แบบมี สี่ประตูอยู่แล้วนะแล้วอยากเอาไปขายแล้วก็อัปเกรดเป็น MU-X นะว่าแนวทางมันจะเป็นยังไง มีข้อแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะกูโดนอีกแล้วแน่นอนนะคลิปนี้ นะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะเปรียบเทียบแบบนี้เนี่ยมันต้องเปรียบเทียบกับเจ้าตัว M 1.9M นะมันถึงจะสูสีดูดีนะ แต่ว่านี่มันเราเปรียบเทียบจากรถที่เราใช้งานจริงก็แล้วกันนะประมาณนี้แล้วกันนะไม่ต้องดราม่าเยอะนะ โอเคนะ MU-X ที่เราจะเปรียบเทียบนี่ 1.9 Ultimate นะตัวปัจจุบันที่เราใช้ล่าสุด 2023 นะตัวนี้เราให้สมมุติว่าเป็นตัว Z ปี 2020 ก็แล้วกันนะแต่เอาราคาปัจจุบันมาคุยกัน นะ อาจจะงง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 งนิดนึงนั่นแหละลิ้นพันกันเลยทีเดียวเชียวเอ้าสีนะถ้าคุณจะเลือก MU-X เนี่ยก็มีหลากหลายสีให้เลือกมีสีแดง สีขาวสีน้ำเงินนะสีแดงก็สวยเหมือนกันนะผมเห็นล่าสุดนี่โอ้สวยเหมือนกัน สีขาวแล้วพวกนี้นะเราจะกดไปที่สีน้ำเงินแล้วกันนะครับส่วน Highlander Z ก็มีสีสีให้เลือกนะมีสีเงินสีเทา นม นะเลื่อนยังไงวะเนี่ย นี่ สีดำสีขาวสีขาวเพิ่มตังค์ 7,000 นะ MU-X สีขาวเพิ่มตังค์ 12,000 มั้ง นะประมาณนี้นะ ไว้ที่สีดำเหมือนเดิม นะครับ โอเคนะราคาก็ประมาณนี้เลยนะ MU-X ปัจจุบัน 2023 ก็ 1,494,000 บาทนะครับHighlander 1.9Z นะครับก็ 907,000 บาท ราคาไปไกลมากแล้วนะ สมัยนู้นที่ผมซื้อขับอยู่เนี่ย ราคามันอยู่ที่ 882,000 มั้ง นะ เราลองลบสิ ลบ 907,000 มันขึ้นมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย ลบนะครับ นี่ขึ้นมา 25,000 แล้วผมคิดดู ได้แค่เบาะหนังล้อใหม่กระจังหน้าแค่นั้นนะ ที่เหลือเหมือนเดิม <laughs> นะได้เบาะหนังคูแม็กแค่นั้นนะ แล้วก็กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนล้อใหม่ นะครับเพิ่มเงิน 25,000 คุณคิดดู สมัยที่ 2020 ออกมาใหม่ๆนะ โอเค ประมาณนี้นะนี่มาดูสเปคเครื่องยนต์กันนะเครื่องยนต์ 1.9 เหมือนกันทั้งคู่ 150 แรงม้า แรงบิด 350 นิวตันเมตรเท่ากันทั้งคู่นะ MU-X เนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัติ ตัว Hi-Lander Z เนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดานะนี่รอบเท่ากันนะแรงบิด 350 นิวตันเมตร ที่ 180 เอ้ยที่ 1,800 ถึง 2,600 รอบนะรอบค่อนข้างที่จะสูงนะเนี่ยตรงนี้นะอยากให้ Isuzu ปรับให้มันลดลงมาเหลือสัก 1,600 ก็ได้นะเท่าตัว 3,000 หรือไม่ก็ต่ำลงไปเลย 1,500 1,400 ก็ได้นะรีโวรู้สึกว่า 1,400 รอบเนี่ยแรงบิดเขาก็มาแล้วนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะเกียร์อัตโนมัติเกียร์ธรรมดาแรงบิดเท่ากันมาที่รอบเท่ากันนะครับ ต่อไปล้อนี่เป็นสเปคคร่าวๆนะล้อ 20 นิ้วใน MU-X Ultimate นะครับ ตัว Hi-Lander Z ก็ 18 นิ้วนะสีเงินนะครับ นี่เบาะหนังก็ Coolmax ทั้งคู่นะแตกต่างที่สี นี่ Champagne Brown อะไร Magneto Brown อ่านยากชิบหายนะครับเปลี่ยนเฉดสีน้ำตาลใหม่นะในตัว Ultimate 2023 อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น Coolmax สีดำเหมือนเดิมนะใน Hi-Lander Z นะครับ หน้าจอ MU-X 9 นิ้ว Hi-Lander Z 7 นิ้วก็คุ้นเคยกันดีนะมีกล้องมองหลังทั้งคู่ MU-X จะได้ไม่ได้กล้อง 360 องศามานะ เอานี่สเปครายละเอียดนี่ที่แตกต่างนี่มาดูกันนะนี่เครื่องยนต์4สูบ 16 วาล์ว Double Overhead Camshaft อะไรก็ไม่รู้นะ VGS Turbo นะ CC นี่เท่ากันนะช่วงชักอะไรอย่าไปสนใจนะอัตรากำลังต่อหนึ่งอะไรเนี่ยก็อย่าไปสนใจนี่แรงกำลังแรงสูงสุดกิโลวัตต์แรงม้ารอบต่อนาทีนะนี่150แรงม้า360ที่360เอ้ยที่ 3,600 รอบนะแม่เจ้าแรงบิดนี่350ที่ 1,800 ถึง 2,600 รอบนะครับนี่ระบบ ISS นะคืออะไรวะ Idling Stop นี่เห็นไหมเกียร์ออโต้ของ Isuzu จะมีเกือบทุกรุ่นเลยนะไม่ว่าจะเป็น MU-X หรือว่า D-Max นะแต่ในเกียร์ธรรมดาจะไม่มีนะนี่ถังเชื้อเพลิงผมนี่มันต่างกันแล้วเห็นไหมนี่น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย B20 รองรับนะแต่ความจุถังน้ำมันเนี่ยทำไมเราใส่ 2,000 เท่ากันแต่ MU-X ไม่เต็มนี่จากผู้ใช้งานจริงนะนี่ก็คือ MU-X เนี่ยถังน้ำมัน 80 ลิตรนะ Hi-Lander Z นี่ 76 ลิตรเห็นไหมกูว่าแล้วเห็นไหมเห็นไหมกูว่าแล้วนี่มันคือแตกต่างกันมากเลยนะนี่ MU-X จุน้ำมันได้เยอะกว่านะว่าทำไมเติม 2,000 มันไม่ยอมเต็มง่ายนะแต่ Hi-Lander Z เนี่ยบางทีไม่ถึง 2,000 ก็เต็มแล้วนะนี่ต่างกันประมาณ 4 ลิตรก็มีผลเหมือนกันนะเนี่ยถังน้ำมันต่างกันแล้วนะนี่ ต่อไประบบขับเคลื่อน2ล้อเหมือนกันทั้งคู่นะ MU-X เนี่ยก็ torque converter นะคลัตช์เป็น torque converter Hi-Lander ก็เป็นคลัตช์แห้งแบบแผ่นเดียว นะเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะพร้อม Revtronic นะเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะใน Hi-Lander Z นี่ อัตราทดนี่มาดูอัตราทดเกียร์มีผลต่ออัตราเร่งทั้งนั้นเลยนะเนี่ยการออกตัวอะไรพวกนี้นะ ใน MU-X เกียร์ออโต้เกียร์1เนี่ยทดที่ 3.6 นะครับ ใน Hi-Lander Z เกียร์ธรรมดานี่ 4.942 นะ นี่ว่าทำไมเกียร์1มันอืดหนืดหน่วง นะพอเรามาขับจริงๆแล้วเนี่ยจากผู้ใช้งานจริงทั้งสองคันทั้งสองรถคันนี้นะ นี่เห็นไหมอัตราทดมันมีผลนะเข้าใจแหละเกียร์ธรรมดาเขาเอาไว้แบบฉุดกระชากลากถูของหนักขึ้นเขาอะไรเนี่ยมันมีกำลัง ก็เผื่อบรรทุกเอาง่ายๆนะแต่พวก SUV พวกนี้นะ หรือว่า PPV มันไม่ได้ใช้ อัตราทดอะไรหนักขนาดนั้นนะเขาก็เลยลดลงมามั้งนี่เหลือ 3.6 นะเกียร์2ของ MU-X เนี่ยเหลือ 2.090 นะแต่เกียร์2ในเกียร์ธรรมดาเนี่ย 2.686 นะก็ ยังสูงอยู่ เป็นร้อยเนี่ยคุณที่ดูอัตราทดเนี่ยเห็นไหม เกียร์3ก็ต่างกันนะดูแค่เกียร์1เกียร์2พอในเกียร์3เริ่มต่างแล้วเห็นไหมเกียร์4เริ่มเท่ากันเห็นไหม 1.00 นะครับเกียร์5ก็ต่างกันแล้วนะ เกียร์ธรรมดาก็ยังจัดหนักอยู่นะผมไม่รู้จะใช้คำว่าจัดหรือว่าเยอะหรือว่าหนักดีนะครับ นะเพราะผมก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้มากมายนะแต่อัตราทดยิ่งเยอะยิ่งหนักยิ่งมีกำลังฉุดกระชากลากถูดีกรณีที่บรรทุกของหนักอะไรพวกนี้นะ ออกตัวมันจะหน่วงหน่วงหนืดๆนิดนึงนะจากผู้ใช้งานจริงทั้งคู่นะครับ นี่ อัตราทดเกียร์ถอยหลังเนี่ยต่างกันเหมือนกันเห็นไหม MU-X 3.732 นะเกียร์ออโต้นะ ถอยหลังของ Hi-Lander Z เนี่ย 4.597 นะ นี่กรณีที่เขาคุยกันว่าถอยขึ้นเขาขนาดบรรทุกหนักนะในตัว 3.0 เนี่ย ก็ตัวนี้อาจจะมีผลนะเบื้องท้ายเท่ากันนะ 4.10 เห็นไหม เนี่ยว่าแล้วทำไมถึงขับถึงต่างนะอัตราทดนะ ก็สงสัยอยู่นะ นี่ ชนิดพวงมาลัยก็ Rack and Pinion ผ่อนแรงด้วยน้ำมันนะแกนยุบได้นะ MU-X เนี่ยก็จะแคบ วงเลี้ยวจะแคบนะเหลือ 5.6 Hi-Lander Z เนี่ยเป็น 6.1 นะครับ ระบบเบรกนะดิสหน้าระบายความร้อนทั้งคู่ นะแต่ด้านหลังของ MU-X ก็เป็นดิสระบายความร้อนมีครีบระบายความร้อนนะครับของ Hi-Lander Z ก็เป็นดำนะ การสะเทือนด้านหน้าเหมือนกันนะปีกนกอิสระ2ชั้นคอยสปริงเหล็กกันโคลงโช้คอัพนะ มีหน้าอะไรทำไมถึง โช้คของ Hi-Lander Z มาใส่กับเจ้า MU-X ได้ก็ข้างหน้าเหมือนกันนะ ผมไม่แน่ใจว่าตัว 3,000 กับ 1.9 เนี่ยใส่กันได้เปล่าน่าจะใส่กันได้ นะแตกต่างกันที่ค่าสปริงนะที่ผมเดานะใช้คำว่าเดาก็แล้วกัน นะด้านหลังเนี่ยต่างกันอย่างสิ้นเชิง ด้านหลังนะของ MU-X เป็น 5 ลิงก์ suspension เหล็กกันโคลงพร้อมโช้คอัพแก๊ส ของ Hi-Lander Z นะครับก็จะเป็นแหนบครึ่งวงรีพร้อมโช้คอัพแก๊สเหนือเพลา นะเพราะเป็นตัวยกสูง นะครับ นะมาดูล้อกันบ้างล้อก็แบบ2 two tone นะใน MU-X 20 นิ้ว คูณ 7.5 นะความกว้างน่าจะ 7.5 นั่นก็คือกว้าง 7.5 ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะกลางๆนะ แต่แม็กแต่งเดี๋ยวนี้ก็คือ 8 8.5 หมดแล้วนะเหมือน Evo Cross เนี่ยรู้สึกว่า 8 มั้งไม่ 8 ก็ 8.5 นี่แหละรู้สึกว่า 8 นะจะไม่ผิด 8 กว้าง 8 นะของ Hi-Lander Z ก็อลอย 18 นิ้ว กว้าง 7.5 เหมือนกันนะขนาดยางก็ต่างกันสิ้นเชิงนะ MU-X 1.9 Ultimate ก็ 265 50 R 20 นะ D-Max Hi-Lander 1.9 Z ก็ 265 60 R18 นะที่เราเคยใช้กัน นะกระทะเป็นล้อ 18 ทั้งคู่เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมแม่งมันจะใส่กันได้เหรอก็ใส่กันได้แหละ <laughs> ความจุความกว้างอะไรพวกนี้นะก็แตกต่างกันอยู่แล้วนะเพราะว่า MU-X เนี่ยมันก็น่าจะ ตัวถังน่าจะสั้นกว่าเห็นไหม ความกว้างเท่ากันนะครับ 1,870 นี่ก็คือความกว้างเท่ากันความสูงนะ MU-X จะสูงกว่านะเพราะว่ามีแหลกหลังคาเพิ่มมานี่ นะอย่าไปซีเรียสตัวนี้มิติ ตัวกว้างเป็นมิลลิเมตรฐานล้อนะฐานล้อ MU-X ก็จะ ขยับเข้ามานะมันจะสั้น นะ เหลือ 2,055 มิลลิเมตรนะของ D-Max เนี่ยก็จะยาว 3,125 มิลลิเมตรนี่ก็คือมีผลต่อวงเลี้ยวนะที่แคบลง นะครับ ความกว้างช่วงล้อหน้าเหรอ เท่ากันนะเห็นไหม 1,570 มิลลิเมตรด้านหลังก็ 1,570 มิลลิเมตรความกว้างช่วงล้อหน้าหลังนะ เท่ากันเห็นไหม ก็คือ MU-X จะสั้นกว่าD-Max นะครับ น้ำหนักโดยรวมเห็นไหมเอ่ยน้ำหนัก MU-X เยอะนะนี่ตัว 1.9 Ultimate ที่เราขับอยู่ 2,005 กิโลนะ Hi-Lander Z ที่เราเคยขับนะนี่ 1,800 ถึง 1,000 น้ำหนักก็มีผลต่ออัตรา สิ้นเปลืองเชื้อเพลิง เหมือนกันนะน้ำหนัก แม่งถังเล็กกว่าที่ดู Hi-Lander Z ถังเล็กกว่าถังน้ำมันเล็กกว่า น้ำหนักน้อยกว่าเกียร์ธรรมดาด้วยนะมันก็ประหยัดอยู่แล้ว 14-15 โลลิตรได้อยู่แล้วนะไม่ต้องทำอะไรมากนะ นี่ไฟหน้านะมาดูระบบอุปกรณ์ภายนอกนะไฟหน้าที่แตกต่างกันนะ bi-beam เหมือนกันทั้งคู่โปรเจคเตอร์ LED นะจากผู้ใช้งานจริงเนี่ย ไฟของ MU-X เนี่ยจะให้ความสว่างคมชัดมากกว่านะ สว่างกว่าชัดกว่า นะแม้ว่าเป็น bi-beam เหมือนกันนะครับ แต่ผู้ใช้งานจริงนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเปรียบเทียบกับเจ้าตัว LDA ให้ดูนะเพราะว่าไฟมันเหมือนกัน ใน Highlander Z ระบบไฟหน้าปรับสูงต่ำอัตโนมัติไอ้เจ้านี่แหละปัญหาใน MU-X เลยแหละนี่มันไม่มีตัวปรับมาให้นะแม่งแล้วก็โคตรต่ำ นะเคยทำคลิปไปแล้ว นะนี่ถ้ามีแบบ Highlander Z เนี่ยก็คือสามารถปรับสูงต่ำได้โดยสวิตช์เนี่ยมันก็จะดีนะครับ Follow me home มีเหมือนกันนะ Follow me home คืออะไรนะก็คือเราจอดรถ แล้วก็ผลักมาที่ไฟสูงเหมือนต๊อปไฟเนี่ยแล้วมันก็จะติดให้กี่นาทีก็ว่าไปนะครับแล้วแต่ตั้ง นะไม่รู้ตั้งได้หรือเปล่า นะแต่ส่วนมากก็ตั้งมาจากโรงงานแล้วนะครับ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติเนี่ยก็ MU-X ได้มานะ Highlander จะไม่มีเห็นไหม ไฟตัดหมอกหน้า LED ทั้งคู่นะครับไฟท้ายอะไรวะเนี่ย Wish Grid Line อะไรของแม่งอ่านไม่ออกนะครับ ก็เป็นเส้นๆอะไรของมันก็ว่าไปนะ LED ทั้งคู่แหละนะ กระจังหน้าของ MU-X ก็จะเป็นสี อะไรวะ Maintenance โอ้อ่านไม่ออกนะ Black Chrome นี่โครเมียมเทาเข้ม กันชนหน้าก็สองสีนะของ MU-X ก็ลวดลายคุ้นเคยกันดีนั่นนี่ กระจกปรับพับไฟฟ้าทั้งคู่มือจับของ MU-X เนี่ยจะเป็นสีเดียวตัวรถนี่ก็เป็นโครเมียมนะแล้วแต่ชอบ คิ้วโครเมียมไม่มีนะ อะไรวะเนี่ย บันไดข้างนะ ก็คือ MU-X ตัวใหม่ก็จะเน้นแบบโทนเข้มไปเลยสี ออกโทนเข้มๆเทาๆเข้มๆแหละมันเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะ กันชนท้ายนี่สปอยเลอร์ เสาอากาศก็ต่างกัน นะเป็นเสากับแบบครีบฉลาม ปัดน้ำฝนหน้าเนี่ยระบบคล้ายๆกันนะแต่ MU-X เนี่ยจะได้ออโต้มาให้นี่ ปัดน้ำฝนหลัง D-Max ไม่มีอยู่แล้วนะ ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัตินี่ มีมาให้ใน MU-X นะ Highlander Z ไม่มี คิ้วหลังคาราวหลังคาอะไรพวกนี้นะ อะไรเนี่ยประตูท้ายไม่เกี่ยวนะนี่ ภายนอกภายในนี่ภายในมาตรวัด vision คล้ายกันเห็นไหม MID Supervision นะครับ ระบบช่วยเปลี่ยนเกียร์ GSS นะนี่ตัวนี้จะมีในเกียร์ธรรมดาให้เท่านั้นนะครับนี่ พวงมาลัยหุ้มหนังทั้งคู่สวยทั้งคู่นะปรับเข้าสี่ทิศทางสูงต่ำเข้าออกได้ทั้งคู่ สวิตช์ควบคุมเหมือนกันทั้งคู่นะควบคุมอัตรา ความเร็วอัตโนมัติ แต่ของ MU-X เนี่ยก็จะเป็นแบบ Full Speed นะ Adaptive Cruise Control อะไรก็ว่าไปนะ Highlander Z ไม่มี นะควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย Paddle Shift MU-X มีเกียร์ธรรมดาใน D-Max ไม่มีอยู่แล้วนะ เกียร์ออโต้ใน D-Max ก็ไม่มีเหมือนกันนะคอนโซลหน้า หนังเหมือนกันนะแต่ต่างที่สี นะ ประมาณนี้นะ มือจับในโครเมียม นะก็คือ MU-X เน้นโครเมียมนะตัวท็อปๆจะมีโครเมียมเยอะนะ Central Lock มีมาให้อยู่แล้วกุญแจรีโมทนะต่างกันนะ Highlander Z ที่เราเคยใช้ก็เป็น Immobilizer เหมือนกันนะแต่ บิดสวิตช์นะครับแต่ว่า MU-X เนี่ยกด Start Push Start อะไรพวกนี้ หน้าจอ 7 นิ้ว Apple CarPlay Android Auto ทั้งคู่นะครับ ใน MU-X จะได้ 9 นิ้วนะ ลำโพงก็ 8 ตำแหน่งนี่เห็นไหมเหมือนกันเลย รวม tweeter หน้าหลังใน MU-X รวม tweeter roof speaker ใน Highlander Z นะก็ฟังก็ไม่ค่อยต่างนะ MU-X อาจจะดีขึ้นมาจาก Highlander นิดหน่อยนะ จากผู้ใช้งานจริงก็แล้วกันนะ กรอง PM 2.5 ได้มีนะนี่ไฟเห็นไหม MU-X ก็จะได้ ช่องชาร์จไฟเยอะหน่อยนะได้ไฟ AC มาด้วยนะเป็นปลั๊กนะ D-Max ได้แค่ตำแหน่งเดียวแต่ไฟก็แรงนะ 2.1 แอมป์ ไอ้นี่ 2.4 แอมป์โอ้แรงกว่าอีกนะนี่ <laughs> ใน MU-X ว่ะนี่ 2.4 แอมป์แรงกว่าใน Highlander Z นะ ใช้ได้เว้ย นี่เราไม่ได้มาเจาะลึกสเปคอะไรพวกนี้เปรียบเทียบกันแบบจ๋าๆเลยนะสายแว่นตามีเหมือนกันทั้งคู่นะแต่ MU-X จะมีไฟสร้างบรรยากาศไฟเล็กๆเนี่ย นะ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวถ่ายกลางคืนให้เพื่อนๆได้รับชมนะภายใน MU-X นะครับ บังแดดมีไฟส่องสว่างทั้งคู่นะ Highlander Z ก็มีนะนี่โคตรดีนะตัวกลางขึ้นไปนะ ในกระบะเนี่ย ตัว Z ขึ้นไปตัวไหนที่เป็นตัว Z ขึ้นไปเนี่ยจะได้แบบกระจกแล้วก็มีไฟใน ที่กระจกแต่งหน้าที่บังแดดนะครับนี่มีนะครับ อะไรอีกแล้วเนี่ย เบาะหนังมีทั้งคู่นะ Coolmax ทั้งคู่แตกต่างกันที่สี นะแต่ตัวเก่าที่ผมใช้เนี่ยไม่มี Coolmax นะแม่งมันเป็นเจาะรูอะไรพวกนี้ทำความสะอาดโคตรยากกันเลยทีเดียวเชียว นี่ประมาณนี้นะภายในระบบความปลอดภัยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงอยู่แล้วนะหลักๆนะก็คือ เอาไปหลักๆเลยกันถุงลมเนี่ยมีคู่หน้าทั้งคู่นะแต่ MU-X ก็จะมีแบบ ด้านข้างเพิ่มเข้ามาหน้าม่านถุงลมด้านข้างนะครับนี่ อะไรอีกนะ เข็มขัดก็ 7ที่นั่งกับ4ที่นั่งประมาณนี้ ไหนล่ะระบบ นี่ ABS นี่พวกนี้ นี่ระบบ ABS EBD มีทั้งคู่นะครับนี่ระบบลดกำลังเครื่องยนต์ BOS มีทั้งคู่เหมือนกัน ส่งการทรงตัว ESC มี นะป้องกันล้อหมุนฟรี TCS มีทั้งคู่นะ ช่วยลงทางลาดชัน HAC มีทั้งคู่นะ ก็คุมความเร็วลงทางลาดชันมีทั้งคู่นะนี่ เห็นไหม Trailer Sway Control มีนะ MU-X มีแต่ Highlander Z ไม่มี นี่ระบบ ควบคุมการส่ายของส่วนท้าย ของส่วนพ่วงท้ายนะก็คือตัวลากเทรลเลอร์ ในตัว Z จะไม่มีแต่ MU-X มี นี่ต่างแล้วนะเริ่มต่างแล้ว Blind Spot ไม่มีอยู่แล้วนะในตัว Highlander Z นะช่วยเตือนด้านหลังไม่มีอยู่แล้วนะ Rear Cross เนี่ย RCTA นะครับ เซนเซอร์ 4 จุดนะไม่มีอยู่แล้วใน Highlander Z นะ MU-X มีหมดนะเพราะเป็นตัวท็อปสัญญาณไฟฉุกเฉิน ESS มีทั้งคู่นะ อะไรวะเนี่ยระบบล็อก อ๋อ walk away นะก็คือเราเดินออกจากนอกรถแล้วมันจะล็อกให้ Highlander Z มันมีอยู่แล้วนะตัวปัจจุบันนะนี่ก็ยังไม่มีสัญญาณขโมยมีไหมเตือนไฟหน้าเตือนกุญแจ เตือนการชนด้านหน้า MU-X มีอยู่แล้วนะของพวกนี้นะไม่ต้องพูดเยอะนะนี่ MU-X ตัวท็อปมีหมดนะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเทียบกับตัว 1.9M นะมันจะสูสีกันมากนะโอเคคลิปนี้นะเรื่องสเปคก็ประมาณนี้แล้วกัน นะส่วน ถ้าคนไม่ได้ดูจบคลิปเนี่ยก็ จะงงว่ามึงเปรียบเทียบกันได้ไง นะแต่เอาเป็นว่านะสองคันนี้นะเรากระโดดจากคันนี้ จาก Highlander Z ไป MU-X เนี่ยการสมรรถนะ เครื่องยนต์เหมือนกันแตกต่างที่เกียร์ การขับขี่ก็ไม่เหมือนกันแล้วนะ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะน้ำหนักตัวที่แตกต่างกันนะที่เห็นที่ ดูจากสเปคเนี่ย ก็มีผลต่ออัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงค่อนข้างที่จะเยอะนะแล้วก็ ระบบเกียร์อัตโนมัติด้วยนะขนาดล้อด้วยนะ ถังน้ำมันที่ใหญ่ด้วยนะน้ำหนักตัวที่เยอะด้วยเนี่ยทำให้มัน แตกต่างนะ ไอตัว MU-X เนี่ยผมทำได้ดีสุดก็12กิโลเมตรต่อลิตรนะแต่ Highlander Z เนี่ยทำได้ดีสุดก็ประมาณ14กิโลเมตรต่อลิตรนะถ้าเทียบรถเดิมๆไม่ได้แต่งอะไรเลย นะก็ประมาณนี้นะ โอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะเป็นการเปรียบเทียบจากผู้ใช้งานจริงทั้งคู่นะ Highlander 1.9 Highlander Z นะ2020นะไม่ใช่ตัวนี้นะที่ผมเคยใช้นะก็คุ้นเคยกันดีนะถ้าใครดูช่องผมอยู่เนี่ย แล้วก็เราเปลี่ยนมาเป็น MU-X 1.9 Ultimate นะก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันแบบค่อนข้างที่จะสิ้นเชิง นะ ในเรื่องการนั่งเอยนะก็ แน่นอนแหละ MU-X เบาะนั่งนุ่มสบายกว่าอยู่แล้วนะผู้โดยสารแถวที่2เนี่ยก็จะสบายกว่า กระบะ4ประตูอยู่แล้วนะด้านหน้าเนี่ย ความรู้สึกในการขับขี่นะก็จะย้วยๆยุ่มนุ่มทั้งคู่นะรถเดิมๆนะ แต่ด้านหลังเนี่ย D-Max เนี่ยมันจะแข็งกระดีดกระเด้งกระดอนเลยนะแต่ MU-X เนี่ยก็จะ นุ่มขึ้นนะเพราะมันเป็นคอยสปริง นะส่วนการควบคุมพวงมาลัยเนี่ยรู้สึกว่า มันก็ Highlander Z เนี่ยก็จะเบากว่าพวงมาลัยจะเบากว่าคุมง่ายกว่า ในความเร็วต่ำนะแต่ MU-X เนี่ยจะหนักอึ้งเลยนะ แต่ความเร็วสูงนิ่งดีนะ MU-X เนี่ยแต่ความเร็วสูงของ Highlander Z ก็จะเบาๆโหวงๆนิดนึง <laughs> นะไม่ค่อยคมแต่มันก็ไม่คมทั้งคู่อยู่แล้วนะ พละกำลังเครื่องยนต์ก็อัตราเร่งกับการเหยียบเนี่ยก็ ตัว MU-X ดูว่าจะไหลลื่นกว่านะเพราะเป็นที่อัตราทดเกียร์ด้วยนะ ส่วนการกินน้ำมันอะไรพวกนี้นะ MU-X ก็กินกว่าอยู่แล้วนะเครื่องใหญ่กว่าเครื่องเหมือนกันนะอัตราทดต่างกัน นะน้ำหนักตัวต่างกันนะถังน้ำมันก็ต่างกัน นะ มีผลหมดนะเกียร์ก็ต่างกันโอเคได้ข้อสรุปคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้กันนะไม่ต้องดราม่านะดูให้จบคลิปนะแล้วค่อยดราม่านี่คือเป็นการเปรียบเทียบจากผู้ใช้งานจริงๆทั้งคู่นะประมาณนี้นะแล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็สวัสดี ครับผม